เรชาแนลสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีเช้าวันศุกร์โอ้มันเป็นเสาร์พี่น้องเที่ยงเที่ยงแล้วค่ะ เที่ยงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ไปข้างไหนกันอ่ะ
ตอนนี้เราเตรียมตัวจะไป ที่บ้านสวนนี่รุยชาแนลนะคะบ้านสวนพี่ยุ้ยตอนนี้กำลังเตรียมตัวพี่น้องมื้อนี้เป็นมีแข่งกีฬานะคะ หนูอยู่อาเอ็ดตอนนี้ ตอนนี้อยู่ท่ามกลางสีชมพูนะ
ท่ามกลางสีชมพูนะคะ
ตอนนี้เพิ่มพลังอยู่พี่น้อง
เหยียบไม่ใส่กัน
กินมาม่าอยู่กำลังลงไป
เพราะว่ามีแต่คนขายาว
โอเคแบบนี้เหรอ ไม่คือรถเหรอ ไปไม่ได้ชมพู โกโก้นาว นาวเด็กโต ว่านาลีสีชมพูเลิศไปเลย <laughs> นำทีมโดยครูเดียนะคะสีฟ้าของเราก็จะเป็นครูหนึ่งนะ
เจอกันเร็วๆนี้นะคะเจอกันค่ะ
ปะทะกันเลยค่ะ ปะทะกันเลยค่ะวันนี้ ยังล่ะ
เอ๊ะเปิดดักเอ้ยคู่คู่
แม่เขาเปิดดาข้างหน้าก็ได้มันบอก โอ้ย
เปิดดากให้แน่นวด
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเตรียมของนะฮะ
เปิดขึ้นมาเป็น
สีฟ้ากำลังซ้อมนะฮะนำทีมโดยคู่หนึ่งนะฮะ คุณอานะฮะไอ้ตอมพี่น้องจับแท่งหญิงแล้วเรียบร้อย หากระเป๋าไล่กัน ฮัลโหลเห็นยังนี่แม่คิง ไอ้ตอมเห็นยังนี่เต้นผู้หญิงนี่ โอ้ถือป้าย พี่ตอมถือป้ายนะ ป้ายเข้ามาเป็นที่
ง่ายไง วินเนอร์อยู่ใส่ เป็นวินเนอร์ไหม
อยู่บนบ้านที่ห้องไปเบิ้งห้อง สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนางสาวต้อมโอเคเราจะออกไปที่งานกันเลยนะคะพี่น้อง ไปที่งานกันเลยจ้า มาถึงงานแล้วนะคะตอนนี้พี่น้องปารัมพิธีฮะ
อาจารย์เจ้าอยู่สีชมพูบอกโอ้ย
โอ้จะเป็นไม่ได้สีชมพูสีฟ้าเทเบิร์ด
สีฟ้าไม่เห็นเลยสีฟ้าน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ อีหลี ไม่ได้สีชมพู
ป้ายสีฟ้านะคะรอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
สีฟ้าเลิศเห็นแล้ว เอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วไปรีแต่งตัวน่ะนะพอต้มพอต้มแท้ๆพ่อดูหน้าดิ
พี่น้องหิวเข่าวไปไปเบิ่งแนวกินก่อน มาหอดแล้วแต่ว่าจุดประสงค์เฮานี่คือ เฮาสิไปที่เอาเอามาเด้อว่าอุ้ยมาหอดแต่มื้อไหน
ลูกชิ้นค่ะผัดกะเพราน่ากินมาก
แม่ ลูกหิวเข่าว
มาเร็วลูก
อืมอย่าง
น่าอร่อยมากนี่พัดว่าเข้าจะเสียผัดทอง
อืม นี่ค่ะอาหารของเราวันนี้
เดี๋ยวมานี่ไงอันนี้ข้าวป่าแล้ว
โอ้ค่ะแม่ครัว ไปเบิ่งแม่ครัวพี่น้อง พี่หญิงนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่หญิงพี่หญิงเป็นแม่คว้ามาเนี่ยก็แม่ต้อม
ตำมะฮุงก็มีได้แต่ว่าบ่ตำไว้มันสิโอยายกำลังสิตำมะฮุง
โอ้
ทำไมถ้าสิกินก็จังขอเอาเด้อ
จ้าโอ้ไม่ใช่หรอกตำกินเอง
ตามเองแล้วเราจะอร่อย
แม่ยังไม่โอ้
ตำมะละกอ
ส้มตำ
สวัสดีค่ะ
จ้า
กำลังต
คุณแม่ต้อมเป็นหัวหน้าแม่ครัวกับมันนี้เราเลยนะมอบหมายให้เฮ็ดอยู่ทางบ้านแล้วมาเฮ็ดได้แล้วว่าแล้วสิมาเบิ่งกีฬาแล้วบ่ได้ต้องมาเฮ็ดอยู่ข้างสนาม
ไม่ต้องเป็นกุ๊กเลยเจ๊
สีฟ้านะคะพี่น้องกำลังเตรียมตัวนะสีฟ้ามีรถบักหัวลีนะ สีฟ้ามีรถมโหรีด้วย มือกลองโดยอาจารย์บิวนะฮะ
เอาหน่อยถอยออกเลย
กำลังจะตั้งขบวนนะครับพี่น้อง ปลาล่ำพิธีอาหารอยู่ทางขวานะ สีชมพูสีฟ้า
วันนี้รถแห่ใบปอรัตยาต้องสะเทือนตับนะคะ
อุ้ยปัญงานกีฬาสีสมัยเด็กน้อยพี่น้อง คิดพ่อ คิดพ่อสมัยอันถ้าเป็นเด็กน้อยแข่งกีฬาม่วนมาสั่น นี่ค่ะ
เดินข้างหลัง
สองแถวค่ะ โยมไม่ยเตียเข้า
เข้ามาสู่ตรงกลางนะคะ
อ้าว ตอนนี้กำลังเริ่มแข่งกีฬากันนะพี่ใหม่พัชรีเป็นคนภาคนะ น้องแคมปัสน้องแคมปัสเบอร์ยี่สิบ
จะต้องเตะบอลเขาจะต้องเตะบอลให้เขาได้เดี๋ยวใจอะไรใจอย่าแก้บอลโอเค คุณรถพยาบาลเตรียมตัวรับใหม่พัชรีด้วยนะคะรถ
ปล่อยมาใช่ไหม
รถปอเต็กตึงยังไงยังไงปอเต็กตึงยังไงว่าไง
เมื่อกี้ทีมผู้ชายแข่งไปนะคะตอนนี้เป็นทีมกระเทยหัวโปกหัวผมยาวนะคะกระเทยหัวโปกผมยาวพี่น้องเป็นทีมนี้ทีมกระเทย อีกสักครู่จะเป็นทีมหญิงล้วนนะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวแข่งมวยทะเลพี่น้องเอกแข่งกับนุชซี่นะ สถานที่แข่งมวยทะเลนะคะ มีสู้ชีพจากเอ่อรถพยาบาลนะคะพี่แคทมี่ติดต่อมานะ พี่แคทมี่ติดต่อพยาบาลมาอย่างนี้นะฮะ ใส่สู้ชีพพี่น้อง คู่แรกจะเป็นพ่อก้านครับโอ้ย จะคู่กับไผนี่ไม่ใช่ซีบ่ คู่เอกของเรานะคะ พ่อพี่ยุ้ยนะคะกับ พ่อก้านนะคะ ขั้วเลี้ยวพี่น้องขั้วเลี้ยวแล้วเนี่ยขั้วเลี้ยว สิยอมแพ้บ่ขอมือนี่ บ่แพ้แล้วเว้ย
โอ้ย
อย่ามาสวนกับรวมมวยอยู่นี่นะ นี่นะคะมีมีคนรองรับอยู่ข้างล่างด้วยนะคะปลอดภัยนะหายห่วงใส่ชูชีพแล้ว เอ๊บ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  จ้างนายสิฮอดมองกลางไปแล้วพี่น้อง
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
ตอนนี้กำลังสิถึงคุยกับตัวเสียกับพี่น้องใส่ชูชีพแล้วนะคะ แม่จะแข่งกับใคร
ฮะ
เราคืนแข่งกับใคร โอ๊ย พี่น้องขาแพ้ค่ะแพ้เป็นผู้ตีเขาจะของง่ายฟังงาง มาสั่น จะของลมเองโอ๊ย
บ่นิ่งบ่นิ่งบ่นิ่งเออ
เออ เอาลีลาไปก่อนนะเมีย
บ่เบิดแห้งตั้งแต่ยาอันอันตืบตืบเข้าไปเหรอ
เออไก่เลี้ย เจสี่กับน้องเอ็มนะคะ เป็นคู่เจสี่ของกับน้องเอ็มนะคะ น้องเอ็มแอดมินของเรานะคะที่ตัวแทนทีมสีฟ้าพี่น้องทีมผู้เมซี่นะคะ น้องเอ็มตกเองนะ น้องเอ็มตกเองมาในเมซี่แล้วจะยกล่องมาในพี่น้อง มาเอ็ม น้องเอ็มนะคะ เอ็มตกกันที่แรกเพิ่นก็ดึงหากันมาในเพิ่นตกพี่น้องเมซี่ก็เลยชก เชิบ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 กูมีหมายว่าจะรีละเฮียตกนะผัวกับเมียพี่น้องเอ้าเฮิดเฮิดเชิดเชิด ว้าวแม่ ผัวตกก่อน ม่วนค่ะค่ะพี่น้องม่วนค่ะค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะพี่น้องกลับมาถึงบ้านนะคะ สภาพเหมือนลูกหมาตกน้ำเลย <laughs> สิกลับมาอาบน้ำพี่น้อง การแข่งขันกีฬากันยังอีกสามสี่ประเภทนะคะ วิ่งกระสอบวิ่งซุปเปอร์แมนนะคะ แล้วก็ปิดตาตีปิ๊บเราพี่น้องแต่ว่าเออต้องกลับมาอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวไม่สบายนะคะฝนกลับไปลิ่นๆพี่น้องมันนี่ลิ่นนิดนึงโอ้ฟ้าฝนเป็นใจกันมันนี่พี่น้องบ่ฮ้อนปกติซูมือมันมีแดดอยู่เลยค่ะมื้อนี้ แบบงานบุญจริง ๆ นะคะ พี่น้องโอเคสิไปอาบน้ำแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะในช่วงแข่งขันกีฬานะคะ ก็จบขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ความสนุกสนานนะคะพี่น้องแชร์ไปเยอะๆนะคะ ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปเล่นวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า